สอง
นักเรียนผู้ชายต้อยช่วยรวมน้องหน่อยต้อย นักเรียนผู้ชาย มาอยู่ทางนี้ น้องปวงชนน้องปวงชน
เด็กผู้ชาย
มาทางนี้ลูก นักเรียนที่ไม่เป็นอะไรมา วัดพายพกไปทางโน้นลูก
ดูเข้าข่ายแล้วประมาณ กี่คนคิดว่า50 100อะไร5 ถึง 6 คนแต่หนักพอสมควรขอกำลังเสริมด่วนเลย สองครับ
ครูจารีเต้นแล้วว่าเด็กไปลงหม้อกี่คนเต้นไปเลย ฮะ เต้นไปกับใคร โอเค เด็กกี่คนเด็กกี่คน นึ่งแล้วไอ้กิ๊บใช่ไหมคนนั้น
ไปครับ01
เดี๋ยวถ้าบันทึกเราพาไปโรงพยาบาลกัน
ของว่าสาม
ใจยังไม่ใช่มีไรนี่ลูกอย่าคิดไปเองดิ
แถวที่รถได้ยินไหม
ไม่ใช่มีไรนี่ลูก อย่ากังวลอย่ากังวล นี่เรามีเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้ว นะมีเจ้าหน้าที่มาช่วยแล้ว เดี๋ยวคืนนี้จะเข้ากำลังตำรวจมาอยู่กับเราจนรุ่งเลย ค่ะ อาจารย์ไม่